ซิมโครซิมโครไปวันควบ
เออ
เฮ้ย
<laughs>
รุ่นนี้นะยิงบุเขาแล้วนี่
แม่นแม่นอย่างอยู่ในฮั่น
อันนี้แม่มันอย่างอยู่นี่นะ นะ
ซอย
ฮะจักปีแล้วแม่นะจักปีแล้วไม่เท่านะ
เออ
โอ้ 6 ปีไปแล้ว
6 ปีป่ะ6 ปี
60
เออ6 ปีป้ายนี่มีซ่านเนาะมีซ่านมีหม้อน้ำแห้งปุไอ้แหละ
เออ เออ
18 ปีมีลูกสองคน กำไรเนาะ
สบายดีทุกคนตอนนี้ประดับดินกับวินโดว์อยู่ที่บ้านห้วยกุ้ง
เซลล์ได้ก่อน
เมืองงอยแขวง LuangPrabang เป็นวิดีโอที่พวกเราขี่เรือออกจาก เมืองงอยหรือว่าหนองเขียวมาเนาะเพื่อจะมาเที่ยวชมบ้านแห่งนี้เนาะเราขี่เรือมาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งก็จะมาฮอดบ้านห้วยกุ้งแห่งนี้
เอาหลังจากที่เรา ออกจากเรือมานะตอนนี้เราก็ย่างเข้ามาที่ หมู่บ้าน ห้วยกุ้ง
เป็นโซลาร์เซลล์
อ๋อสนามก็จะใส่โซลาร์เซลล์นี่ว่าสามารถเบิ่งโทรทัศน์ได้เลยว่ะโซลาร์เซลล์นี่
ได้ คันสองแผ่นได้คันแผ่นเดียวบ่ได้
อ๋อ จะเป็นบ้านที่บ่มีไฟฟ้าเถื่อนะ
ห้องปอได้แล้วนี่นะ
สบายดี
สบายดีห้องปอได้แล้ว
ห้องปสอง
ปสองอันนี้ดิ
ปสอง
ปสองคือกันมื้อนี้บ่เข้าโรงเรียนบ่
บ่ได้ไป
เข้าตอนแรก
เข้าตอนแลง
อ๋อตอนเช้าเลิกแล้วว่ะ
กินบ่ขนมน่ะ
อ๋อ
ฮะเอาบ่
<laughs>
เอาบ่บ่เอา บ่เอาไปให้อันเล็กน้อยอยู่หน่อยคนใดเอาบ่ เอาบ่ เอาอ่ะเอา บ่หน่อยใด ขอบใจเด้
ขอบใจ
เออไปบัดนี้น่ะไปเอิ้นหมู่มา
จะเป็นกลางบ้านบ่
เออกลางบ้านแล้ว
อ๋อ
กลับไปดิยง เฮ็ดซัง
<laughs>
อันนี้ตักเข้าเนาะนี่เนาะ
ตักเขา
อันนี้ตักเข้า เขาให้บอกเข้าหน้านี่ไอ้ เขาให้ เขามาอย่างนี่
อันนี้ข้าวนาเจ๊บ่
เข้าหน้าตัวนั้นที่เขาให้น่ะเออแม่น
เบิ่งเม็ดมันคือข้าวนาอันนี้ข้าวไฮ ข้าวไฮมันจะบ่มีขายเลย
ตั้งจากมือนี่นะ มือนึงก็แห้งแหละ
มือหนึ่งจะแห้งแหละ
ไปตั้มไปสี
สี่
สีเอาเนาะตะกี้ตั้มใช่เนาะ
ตำอยู่พกเลยตะกี้
โดย
บ่มีแบบตำมือแล้วบ่าตอนนี้ บ่มีแบบใส่สากตำมือแล้วติตอนนี้บ่มีแล้วแม่นบ่
บ่มีแล้ว อันนี้กินข้าวกับหยังนี่เบิ่งดิลูก มา กับซีนโอ้ซีนยังนี่ ซีนเป็ดซีนควาย ซีนอย่างซีนนก กินน้ำได้บ่ กินน้ำได้บ่สิให้แลกขนม ฮะ เอามาเอาปั้นมาแลกขนมสนะมาเอาบ่ แลกกันมา แลกอะบ่แลก ฮะบ่แลกเอาขนม
เออ
ว่าได้ใดว่าได้ใด เอาได้ขนมแล้วว่าได้ใด
ใจ
เออ เอาไอ อันนี้ดิ อันนี้กินข้าวกับหยังนี่นะ กับนกคือกันโอ้จีบินได้แล้วเนาะ เอา อ๋ออันนี้คือมันยันห้าแถวมึงดูนี่แหละรุ่นนี้นะยิงบุกเขาแล้วนี่
นั่นอย่างอยู่ในฮัน
อันนี้แม่มันอย่างอยู่นี่นะ นะ
ซอย
ฮะ
ซอย
เอาไว้กันไหมยัง
ซอย
ฮะ กันมูตี้บ่หรือว่าอะไรกันอะไรนี่
กันคง
ว่าอะไร ว่าอะไร เออนั่นแหละเอาอันนี้นะ
เออ
ไอ้ มายังไม่ได้แน่
ผู้ใดยังบ่ได้
นี่อันนี้เด้เอาบ่อันนี้นะอันนี้บ้ายมันยังมาเบิ่งดูมาปั้นกันดู อ๋อนี่บ้ายซีนว่ากันยากเลยนี่ต้นซีนนี่ซีนอะไรนี่ซีนอะไรนี่เบิ่งดู ซีนยังนี่
เพราะว่า
โอ้ซีนเผาเนาะเป็น แต่ก้อนนี่ข้าพเจ้าเคยกินเนาะไปมกขี้เถ้ามันหอมนะนี่นะเนาะ
สินฟัน
ซีนฟ้านโอ้นี่ซีนฟ้าน
ซีนฟ้าน
สินฟัน
อยู่บ้านเฮายังเห็นอะไรกินอยู่เนาะ
เออ
นี่หรือบ่
ไอ้ ยงได้เอาเบื่อเนาะยง อันถ้าผู้หน่อยกับผู้เฒ่าเด้อผู้นุ่มบ่กินเด้อ เบื่อไอ้
ลูกหลาน
ได้อันนี้อันนี้เด้เอา ว่าอะไรว่าอะไร ว่าอะไรบอกก่อน
ขอบใจแม่ด่าน
โอ้บ่ให้ซะนะครับบ่เบานะ เอาให้เอา เอาอันนี้นะ
ขอบใจ
หมดแล้วไปย่างไปต่อ นี่โครงไปทั้งหมดกันยังมีอยู่เนาะบ้านเนาะ บ้าน
อันนี้จะเป็นแถวกลางบ้านเพิ่นทุกคนแถวใจกลางบ้านนะ
เอามาให้อันเบิ่งให้ผู้เฒ่ากับผู้นุ่มอันผู้นุ่มบ่กินเด้อเนาะให้ผู้เฒ่าเนาะผู้นุ่มบ่เฒ่าเด้อ
คุณนุ่มก็ยาบ่มีผู้เฒ่าจะกิน
ยิ้มงามนี่แม่เฒ่า
คุณนุ่มก็มีสัก
ยิ้มอีกมาหนึง
<laughs> ยังเคี้ยวหมากอยู่นะ
จักปีแล้วแม่น่ะจักปีแล้วแม่เฒ่านะ
6 ปีไป
6 ปีป้าย6 ปีเออ6 ปีป้ายนี่ เราบู๊นะจิบ้า6 ปีป้ายนี่เลยเนาะ นะ
ยาละ
อันนี้เด้
ไป
เอา
เบิ่งมันป่าเบิ่งน้ำปี
อ่ะเอาอันนี้นะงับเลยนี่นะ เบอร์ขนมเด้อ
เออ
แต่ก่อนนี้แต่ก่อนค่อยก็เอาแขกมาอยู่นี่เนาะ
<laughs>
เรามายามตึ้งมันนึงเป็นอะไรบ้านเฮายังคือเก้าอยู่บ่แม่งสินะมาเอาแขกมาอยู่นี่เด้บ้านเฮานี่เด้แต่ก่อนก็มาอยู่คือในบ้านอยู่อย่างนั้นเนาะ ที่คือในบ้านแต่ก่อนนะขายเครื่องเขาตะกี้นะ เห็นบ่อยู่ในบ้านขายคล้ายๆนั้นน่ะ รุ่นก้อนมาอย่างนี้นะเนาะ
ลาวพายเลยเด้
เราพายเราไปที่ไหนหรอ
แม่นละ
ไทยเวียง
ไทย
นี่เห็นบ่ในบ่มายามกับบ่ฮู้ว่าผู้ใดมันอยู่อย่าง
โอ้ คนย้ายออกจากบ้านหลายเนาะ
ลาวพายแล้ว
แม่นแม่นแม่น
อ่า
ได้ว่าม่วนได้เฮียนในเก๊กได้นี่อันนี้ของปานไหนปนึงบ่
อ่า
อันนั้นเด้
อ่า
ของปนึง
เรียน
อันนี้ได้แหละอันนี้นะ
เด้เก้าหน้า
ได้แล้วไม่นานนี่นะ
เพื่อนเพื่อนได้แล้ว
ได้แล้วอันนี้นะเอา
คนเด่นในเชื่อน้ำแดงอันขนมไหน
อันนี้ได้
อือฮึ
เฮ้ย
โอ บ่ได้
ทางเลาะไปตามหมู่บ้านนี่แหละทุกคน
เอาเบื่อแหละอันนี้นะเบื่อแหละขนมอ้ำเอ้ยท่านบ่ได้ก็จะอ้ำเอาน้องก่อนเนาะ
ใจ
<laughs>
อันนี้สมุนเด้อมาเด้อ
เออ
เออยกเลยมานี่มา
ไรเอิมคนเนี้ยน้ำเลือดขนมนะฮะไก่
อ่า อ่าแต่ละเฮือนก็จะมีโซลาร์เซลล์เนาะทุกคน
เอาอันนี้อย่างนี้นะฮักส่วนบ่ อ่ะมื้อนี้ มีขนมเอายาย
ได้ดิ
เอ้ยขอบใจขอบใจเนาะทำมาได้งามๆได้พักบรรณาจะเอาอันฟานมาซอยได้
เฮ็ด <laughs>
เราแม่เรียนแล้วน้องมันเบิกขนมของเรา
ที่ใดบ่มีแล้วที่บ้านนี้อยู่เพิ่นที่ ไป โอ้คนที่ถ่ายเราบ่ให้
<laughs>
ว้าวแต่ไม่แต่ไปรุ่นมืดอันนี้นะบ่ให้นั่นแม่นตะนักเลงนั่นนะ
ตัดฟืนหวานเนี่ย
ขนมมันนี่ฟื้นเนาะยงให้ทางยง
อ่า
จังเมื่อจักซิม เบื่อมาก เด็กขนมมวยโต มวยกระบัง
ไว้กระบ้านโต
กระบ้านโตนี่
นกนก
นกเพิ่นไปยิงนกมาเนาะ
อ่า
นกยังนี่นะ
โจ๊ก
ไม่นกควกหวะนกจอก
บ่แม่นนกพวกติ
นกควก
กับนกมาหยัง
คือกันหมด
ภาษาเฮาเอิ้นนกหยัง
ซิมโคร
ซิม
ซิมโคร
ซิมนกเบลนาซิมป่ะ
ซิมอ๋อซิมโครซิมกะซิมซิมโครซิมโครแปลว่านกควก
เออ
ควกนกควก
เอ้ย นกควกเนาะ
อ่า
เจ็บไปนอนแต่อัน
ไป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 นี่นะไปทางไหนได้ไปนี่นี่บ่
คนเนี้ย
<laughs>
คนเนี้ยมึงแรกมือ
เนี่ยอันแหละเบิดแหละ
ย่อย่อย่อ
โยโย่
<laughs>
นี่อันนี้จะเป็นหมู่บ้านสไตล์ลาวๆเนาะ
เออ
จะมีเฮือนแล้วก็ มีซ่านเนาะมีซ่านมีหม้อน้ำให้แจกปุไอ้แหละ
เออ เออ
เอาไว้ใส่เนาะ เป็นแบบของมัน
อ่า <laughs> แล้วมีน้ำก๊อกนะมันก็จะมีน้ำก๊อกไส้อยู่บ้านอยู่บ้านเพิ่น
อันนี้เป็นก๊อกนะ ใส่แล้วเนาะ
อ๋อบรรยากาศคักอยู่ได้เนี่ย แบบบ้านๆเฮา
เฮาอันย่างเราอ้อมหมู่บ้านเนาะนี่เนาะ
อ่า
อ้อมไปเลยทางหลังบ้านหน้าบ้านเห็นหมดเป็นบ้านแบบลาวๆบ้านอยู่บ้านนอกนี่แหละเนาะ ไอ้ ตัวลายอยู่นี่ก็ใส่แผงโซลาร์เซลล์เนาะประมาณนี้เลยนะ ใหญ่เท่านี้แผงโซลาร์เซลล์นะ แต่ละหลังคาบ้านเกือบว่ามีหมดเนาะ
อ่า
ตัวนั้นก็แม่นเนาะ
แต่ละหลังคามีโซลาร์เซลล์แล้วก็มีอันจานดาวเทียมนะ <laughs> จานดาวเทียมไว้เบิ่งโทรทัศน์
มีทีวีเนาะจานดาวเทียมทำ มาเอา จิได้อ่ะบ่ได้อ่ะ
<laughs>
เว้าได้ได
ขอบใจไหม
เอ้ยนี่แหละ
ขอไปเยี่ยมก็ได้
บ่เบาบ่เบาบ่ได้เลย
<laughs>
โอ้ตั้งเฮือนไม้น่ะเนาะสบายดีเด้อ สบายดีหมดทุกคนเนาะ หลังโควิด เด้ขนมอ่ะ
เอาไม่น้อยขอบเจ้าคุณแม่
โอ้ อันผู้เฒ่านี่เด้
มีลูกจักคนแล้วนี่
ก้อน
สอง
สองคนนะอายุจักปีแล้วนี่
นี่ได้ปีป้าย
ไป
เจ้าเด้ เจ้าอายุจักปี
เสาป้าย
เต้า
เจ้าปลายแล้วอ๋อเจ้า
ต่อไป 21เนาะลูกผู้หนึงได้ใช่จักปีลูกผู้หนึงนะ
ได้3 ปี
3 ปีอันนี้ฝากให้ลูกเจ้าเด้อ
อ๋อ <laughs>
พอนเอ้ยพอน
ผู้ได้นิดหน่อยนะ
หยุดกินยาก
มาขนมไปมาเดะขนมมาอันเดะ
เท่าผู้แก่เขาก็ยากไอ้เอาเฮ้อเขาท่านบุญแม่
เอ อผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นตะกินตีผู้เฒ่าผู้แก่นี่ ฮะ เอาผู้แก่ก็ยากแม่เลยลูกอะไรดิ
คือแกก็ยาก
ลูกนี้เอาน้ำแม่สนะลูกคนนี้ติ
เอานะแม่
เออ
นี่นางนี่
อ่า
ไป
นี่น้องเอาเฮือเลยเด็ก
ผู้ได้มันนี่
บ่ให้เพื่อนละวันละปีนะ
เอาขนมมันนี่บอกเอาขนมบอกอันนี้คือปีนี่นะ
<laughs>
ลูกเจ้าบอก
เลย
จักปีแล้วนี่
5 เดือน
5 เดือน
ก็ได้5 เดือน
เจ้ามีลูกจักคน
สอง
ผู้หนึ่งเลย อ๋อผู้หนึ่งได้แล้วเนาะนี่เนาะ
เออใหญ่ล้านค่อยกับบ่ค่อยกันเนาะเจ้านี่
จักปีนี่นะ จักปีนี่นะ
3 ปีปลาย
ยากกัน
3 ปีปลาย
เลือกกันมันน้อยของเขาเฮียน
โอ้ย
หมดเลย
<laughs>
ญาติ
เจ้าได้จักปีแล้วสนะ20 18
8 ปี
18 ปีมีลูกสองคน กำไรเนาะ
18 ปีมีลูกสองคนแล้วโอ้
18 ปีมีลูกสองคนกำไรเยอะๆอันนี้เด้
ครับ ครับ
อ่ะ
<laughs>
เนียมเออ เนียมเอิ่ม ที่ได้นี่เด้
บรรยากาศอยู่ที่บ้านห้วยกุ้งเนาะทุกคน
เอาบรรยากาศอยู่บ้านนะเด้อโอ้ยบ้านทางเขาใหญ่เลย
มีเด็กน้อยมานำเฮาหลายพอสมควรตอนนี้
เขาปันเยอะเลยขาไก่บ่
ขาตัวนู
ขาตัวหนูเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะอยู่แถวนอกกินหนูกินในไปเนาะ
<laughs>
แม่นแหละ
อันใดมันอันเยื่องกินแซ่บเด้
หนูจะเป็นหนูปลาได้แซ่บได้หนูปลา
ค่อยกะมักอบคักๆนี่
อ่า อ่า
ที่ได้อันนั้นเด้เอาบ่อันนี้พูดหน่อยๆเอาบ่ กินได้บ่ ให้เรากินบ่ เอาให้เรากินกับเอาตัวให้เลยเอาจะเดือนแล้วนี่นะ เอาเมื่อน่ะได้
<laughs>
มีวะเอาคนบ่มีจะเอาเมื่อจับเลยจับเลย ไปงานใต้คนบันนี้มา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  ยังเรือจะให้อันนั้นเด้อคันเรือจะให้ผู้นำก้นเด้อคันบ่เรือเลย
บ้านเขาเจ้าก็จะอยู่กันแบบนี้เลยทุกคนก็อยู่กันกระทัดรัด แล้วก็เป็นบ้านวงมนอยู่ที่หอมผานี่
บ้านเฮายังอยู่มอกันอยู่เนาะ อันนี้ได้หรอ บ่ซื้อมาหยัง ซื้อนางตุ้นเนาะนางตุ้นคือว่าขี้ให้แทนนางตุ้นนี่นะน้ำตาย้อยอยู่เห็นได้หรอ
<laughs>
ให้อยากกินขนมเห็นเป็นได้
ฮะ เอา บ่ให้มันสิมาฮอดขนม ว่าได้ว่าได้ว่าได้ขอบใจเด้อโอ้เห็นได้
ขอบใจนะ
จักอันจักเดือนอันนี้ปีละ
2 ปี
2 ปีแล้วโอ้ นี่อันล้านที่นี่นะ มีลูกมีหลานจักคนละแม่น
หลาน
มีหลายคน
มีหลายคน
โอ้มาอยู่เบื้องฝั่งนี้เห็นวิวบักงามๆเนาะเห็นไหม
คน7 คน
เห็นวิวผาตั้งบักงาม
ผู้ใหญ่สุดจักปีละ
หลาน เขาเรียนคนนั้น
คน
ลูกอนุบาล
อยู่เลยเนาะ
<laughs> สบายดี
อันนี้ก็คันจื้อบ่ลืมอยู่ทางหนองเขียวคนเนาะเนาะ
อยู่หนองเขียว
เออ
อ๋อมาอยู่พี่ปะ
สอนอยู่นี้
มันเป็นอาจารย์สอนอยู่
อ๋อเป็นอาจารย์สอน
ได้อันนักเรียนเขาเนาะ
นักเรียนค่อยน่ะเขาไปโลปลาหมด
<laughs>
พวกป.3 ป.4 ป.5
เออ
อ๋อ
เป็นป้ามันเนาะครับ
มีแต่ผู้เดียวเนี่ยอยู่นี่นักเรียนข่อยเลื่อนไปหมด
เนาะ
<laughs>
ในวิถีชีวิตเลยเนาะ
เออบ่เมื่อใดมาเข้าโรงเรียนก็เข้าป่าพุ่นแหล้วเนาะ
วิถีชีวิตอยู่นั่น
ก็จะประมาณนี้ทุกคนที่บ้านห้วยกุ้งเนาะ ก็พอคร่าวๆพวกเขาพากันย่างเลาะเบิ่งแล้วก็เอาขนมไปแจกให้เด็กน้อย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่บ้านห้วยกุ้งเมืองงอยแขวง LuangPrabang เนาะก็เป็นภาพที่ Padubdin กับวินโดว์เนาะได้ขี่เรือออกจากเมืองงอยหรือว่าหนองเขียวมาที่บ้านแห่งนี้แล้วก็พากันมาย่างเลาะบ้านแล้วก็เอาขนมมาแจกข้าเจ้าเล็กน้อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นเด็กน้อยที่ย่างตามเฮาแล้วก็เบิ่ง Padubdin บินโดรนภาพบินโดรนไปก็เป็นภาพที่สวยงามเลยนะต้องขอขอบใจเนาะวินโดว์เนาะที่พา
แน่
Padubdin มาในทริปนี้เนาะก็อย่าลืมผู้ใดจะมา ท่องเที่ยวหรืออยากมาย่างเลาะในบ้านแบบนี้หรือว่าไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเมืองน้ำบากเมืองงอยก็สามารถติดต่อมาหาวินโดว์ได้เช่นเดียวกันเนาะเราสามารถพาเที่ยวเรือผู้ใดสนใจอยากได้ห้องพักหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลฟรีเลยเนาะวินโดว์ก็จะตอบสนองให้เนาะก็อันนี้จะเป็นเด็กน้อยแล้วก็เป็นในบ้านบริเวณแถวๆนี้เนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วเดี๋ยว Padubdin กับวินโดว์พวกเราจะลาวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่บ้านอย่าง
อีกบ้านดอนคูนเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่บ้านดอนคูนเนาะ
เดี๋ยวไปส่งอีกหมู่บ้านหนึงเนาะ
ก็ ไปติดตามกันวิดีโอต่อไปหรือว่าหมู่บ้านต่อไปแต่สำหรับวิดีโอนี้พวกเราลาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบา ย
<laughs> ไทยบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวน้อยยังตามมาส่งอยู่เฮือน่ะ
เออตามมาส่งอยู่เพื่อ เรากำลังขึ้นเรือละ
อบอุ่นอบอุ่นได้ทุกคนเฮามาแถวนอกๆแบบนี้นะ
ได้ความรู้สึกแบบจริงใจเลยเนาะ
เด็กน้อยก็น่าฮักน่าฮัก
ฝากเจ้าเนาะผู้ใดที่มีงบยากอันสนับสนุนทุนการศึกษาเนาะที่เป็นบันเตะมักโตมาอย่างนะ
ก็สามารถมาแจกได้เนี่ย
ก็ มาแจกได้เนาะ
เขาเอามาแจกจังซี่น่ะมันได้ประโยชน์แล้วก็ถึงฮอดมือพระเจ้าแท้ๆนะเนาะถ้าเฮามาแบบนี้หั่นนะ
นั่นแหละ เพราะว่าฝาก ผู้ที่จะมาเที่ยวเนาะสุดหน้าอยากมาแจกเครื่องเนาะปัจจุบันนี้เขาเจ้าอยากได้พวก ออกกำลังกายที่เป็นเตะบานบ่กระโตบ่มันอย่างนะ
อ่าฮะ
หรือว่าจะเป็นปื้มเป็นบิ๊กเป็นโซ่ก็ได้เนาะ
อ่าฮะเอามา
ถ้าจะมาเฮาก็ ขอสปอนเซอร์บ่มันอย่างนิดนึงเนาะมันบ่หลายเนาะ
อ่าฮะ
ซื้อบ้านซื้อนั้นมาแล้วก็มานำกันมามอบให้เขาเจ้าเนาะเพราะว่าเขาเจ้ายังขาดเขินด้านนี้อะนะเนาะเพราะเขาเจ้าเป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลไฟฟ้าห่างไกลทางรถอะนะเนาะ
เออเออ เออเออ
ถ้าว่ามีผู้ใดใจบุญอยากสนับสนุนก็ติดต่อมาได้เนาะเราสามารถเอามาให้ได้หรือว่าสิมาเองก็ได้บ่เป็นหยัง
เออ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 
เนาะ
หรือว่ามาเองก็ตามมาเที่ยวนะทุกคนก็ขี่เรือ
แม่น
วิวชมวิวงามๆมาแบบนี้เนาะก็ตอนนี้พวกเราจะไปที่บ้านดอนคูนต่อเนาะทุกคนก็ขอขอบใจเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย อันนี้เป็นเรือของพวกเราเนาะก็เดี๋ยวพวกเราจะขี่เรือขึ้นไปอีกหน่อยหนึงก็จะฮอดที่บ้านดอนคูนเนาะเดี๋ยวเราไปพบกันอยู่ที่บ้านดอนคูนเนาะไปเบิ่งว่าอยู่ที่บ้านดอนคูนท่านบรรยากาศที่บ้านแล้วก็ เป็นหน้าใดก็ไปติดตามน้ำกันนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไปละ
บ๊ายบายบานามาตึมเด้อ
บ๊ายบาย
อันนี้เฮากันเนาะกำลังสิกลับไป หนองเขียวอีกครั้งเนาะ